สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยกับ Koi2u นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวงานแก้ไขรีโนเวทระบบบ่อกรองบ่อปลาคาร์ฟบ้านลูกค้าโซนชลบุรีนะครับผม ในส่วนของพื้นที่บ่อปลานี้นะครับจะอยู่ในส่วนด้านข้างตัวบ้านนะครับจะเห็นได้ว่าหน้างานตอนนี้เรากำลังรื้อวัสดุกองพร้อมกับย้ายปลานะครับไปในบ่อพักนะครับ จะเห็นได้ว่าวัสดุกองเนี่ยใช้งานมานานมากแล้วนะครับ ก็คือคุณภาพก็อาจจะใช้ไม่ได้แล้วนะครับ แล้วก็มีการหมักหมมของเศษสิ่งสกปรกที่เยอะมากนะครับ ในส่วนของฝาพื้นไม้บ่อกรองนะครับ ก็โครงเหล็กเนี่ยก็มีการผุก่อน เราก็จะทำการเปลี่ยนเป็นโครงสแตนเลสพร้อมไม้เทียม WPC นะครับ ในส่วนของบ่อปลานะครับ เราก็จะแก้ระบบใหม่ทั้งหมดนะครับ เราก็จะเปลี่ยนรูปแบบน้ำตกใหม่นะครับ ในส่วนของด้านหลังม่านน้ำตกนะครับ เราก็จะตกแต่งใหม่ทั้งหมดนะครับ ผมด้านหลังนี้ และส่วนในส่วนของด้านหน้าบ้านตรงนี้นะครับ เราก็จะตกแต่งใหม่ทั้งหมดเหมือนกันนะครับผม จะยังไงก็รอติดตามชมกันนะครับ ว่าจะออกมาสวยขนาดไหนนะครับ